นักร้องหนุ่มยอมรับหลบหน้าเจอไม่ได้หลังปิดฉากรักดาราสาวดัง อ๊อฟ ศุภณัฐยอมรับหลังเลิกธัญญาไม่กล้าเจอหน้าพยายามหลบหน้ามาตลอดเพราะรู้สึกผิดเลิกกันไปสักพักใหญ่แล้วระหว่างอ๊อฟ ศุภณัฐและธัญญ่า อาร์สยามที่หลายคนรู้สาเหตุกันไปแล้วที่หนุ่มอ๊อฟออกมายอมรับว่าตนนั้นทำผิดพลาดเองล่าสุดหนุ่มอ๊อฟได้มาร่วมรายการซุปตาพาตะลุยดำเนินรายการโดยนิกกี้-ณฉัตรจันทพานมีบางช่วงบางตอนนิกกี้ถามว่าถามว่าตอนนี้โสดไหมอ๊อฟเผยก็ใช้คำว่าไม่มีใครเลยจริงๆถามว่าหลุดได้ยังไงเกมเพราะความฉลาดของสุภาพสตรีแค่นั้นเองเขามีเซนส์มีวิธีการของเขาจริงๆก็ถ้าไม่มีอะไรแบบนี้ตนก็ไม่อยากเลิกเพราะเขาดีที่สุดตอนนั้น hurt ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดมาไม่เคยอกหักเป็นแบบนี้เลยตอนนั้นทัวร์ลงเยอะสุดเท่าที่เจอมาผ่านมาเดือนสองเดือนถามว่าอยากกลับไปไหมก็ความรับผิดชอบอ่ะเราเคยรับปากสัญญากันแล้วว่าถ้าเกิดข้ามเส้นอะไรมาแบบนี้แล้วคือต้องรับผิดชอบรับผิดชอบของความรู้สึกตัวเองถือว่าเราไม่พร้อมเองทุกวันนี้หลบไม่รู้จะหลบยังไงแล้วเคยไปฟิตเนสแล้วเจอรถเขาจอดอยู่หวนรถกลับบ้านทันทีบอกเทรนเนอร์เลยไม่ไหวคือเจอไม่ได้เจอแล้วเรารู้สึกผิดขอโทษในวันสุดท้ายที่เจอกันเราก็ยอมรับไป